นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สอิติปิโสภะคะวะอรหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณนสัมปันโนสุขโตโลกวิทอานุการุตโพลิสัตถมัสสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุ วะคาตัวพระคาวตาคามโมสันเทติโกะกาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวะกัสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกัสังโฆยายะปฏิปันโน พระ่วว่าตัวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระข่าวว่าตัวสาวกสังโฆญะทิทางจตาริปุริสายุคานิอาทุริสปุคะระเอสาภะข่วว่าตัวสาวกสังโฆ

โอติตาโคระคาเสนามารังานาทิธรรมวิชินาชิตาวามุหิน陀ตนเตชะสาาวาตุเตชยมังคารานิมาราติเลกามพิโยจิตาสาราติงโคลัมปนารวกาม ธรรมธาท,ะทะยาขัางขันติสุทันตวิชนาชิตาวามุนิโต ตานเตชะสาภาวตุเตชยังมังครานินาลาทิริงขาชาวรังอติมาตบูตังทาวาชิตาตวาสะนีวาสุธารุนันตงเมตตมุสเสกาวิจินาชิตาวา

คารานิโอคิตาคัตคาติหัสุทาลูนันตังทาวันติโยชนะปัตังคุลิมาลวันตังอิทิพิสังคาตมโนชิตาวามุนิโทตันเตชะสาวาตุเทชยมังคารานิกาตวานาคาทับ ุทารักอิวะคาพินิยาจินจายทุทวจานังชนะกายมาเชสัตเตนสโสมวิจินาชิตาวาโุนิโทตันเตชาสาภาวะตุเตชยมังคานมิศาสจังวิหายามติสัจกวาทะเกตุว่า อาทาพิโรปิตามานังอาติอาทถภูตังปานญาปฏิปปัจาริโตชิตตวามุนิโตตันเตชะสาภวาตุเตชะยัังคารานินานโทปานาถภูชาคังวิภูวทังมหิตทิปุตเตนาเทระภูชาเก นาธมรมปยานตออิทุปเทสวิทินาชิตาวามุนินทุตนเตชะสาภาวตุเตชยมะคารานิทุคาหะทิทิภูชเคนาสุธาธาหัดทั้งผามังวิสุทิชุติมิทิภกาทิทานา ยานาคเทนาวิชินาชิตาวามุรินโทตันเตชะสาวาตุเตชะยมัง พรรานีเอตปิพุทธชัยมังคาราตคาทาย و, วาจานโนทินาทิเนสาราเตมมกันทิตาวานเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสุขังอาทิคเมยยานโรสปัญโย มหาตาลุนิโกนาโทหิตายสาภานินาโพเรตวาปารมีสาภะบาตสัมโพธิมตตาะ เตนะสัจวัตเชนะโหตุเตชยมังคารังชยานตัวโพธิยาโมเรศกยานังนาทิวาตาโนเอวัง ตาวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปาราชิตาบันลังเกสิเสปะทวิโปคะเลอาภิเสเกสาภะพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนากาตตาสุมังคะลังสุภาพาตา โหทิตางสุขโนสุโมโหโตจะสุยินถามธามมจาริสุปัาขีนางกายกรรมงวาจกรรมังปทาขีนางปาาขีนางมโนกรรมังปนีขิเตปาราขีนาปาราคีนานิกัตตวานร อันตาเทปาทากินเอภาวัตุศพะบังคารังลาขันตุสาะเทวตาสาภูทาโนภาเวนัสธาโสธทิภวันตุเตภวะตุสัศ พระบางคารังลาขันตุสาพระเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสธาโสดทิพวันตุเตภาวตุสาพรบางคารังลาคันตุสาพระเทวตาสัพพะสังฆา สาธาโสธีพรวันตุเด นิยมัทกุสเลนายตังสันตังปะทาอภิสเมจะสะโกอุชุจะสมุชุจะสุวชุจะสมุทุอนนาติมานิสันตุสะโกจะสมุฮโรจะอัปะกิจโอะสันลามุกาวุติสันตินาริโยจะนิปะโกะจัา ปะคาพโอกุเรสุอานาโนเกโทนาจักุทังสมาจเรจิจิเยนาวินโยปะเรอุปาวเถยุงสุขิโนวาเคมิโนอนตุสาเพสาตา

สัมภเวสีวาสเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานาปโรปารังนิโกเพธาติมันเยทกาทาจินังจิงทิพยารโสสนาปฏิคสัญญาณญาัญาสทุคาบิเฉยยมาตายทานิยา ปุตตังอายุสาเอกปุตตามนุราเขวังปิสัพพะพเตสุมานนสัมภะเย अपरिमानं नेताञ्च स फलोकसमि मानसम्भावये अपरिमाणं च अथोच च असम्भा เวลานั้อาชาปตังทิฏฐานจรักนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตาเมตเอตังสติอภิเตยยธรรมเมตังวิหาร อิทัมาหุเทเทนจะอนุปะคัมมาสีลาวาทาสนเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทักนาหิชาตุขาาัตเสยยะปุนาเรติติ ายาพิกเวเจตัววิโมติยาอาเสวิตายาพาวิตายาพาหริกตายาญาณิกาตายาวัตุกตาอานุทิตาาปริติตายาสุสัมมาลาทายาเอกาทัสานิสังสาปกิกังขกตเม เอกาสัสสุขังสุปฏิสุขังปัติปุจจตินะปาปะตังสุปินังตัสสตติมานสานังปิโยโหติอามานสานังปิโยโหติเทวตาลักทานตินาสาคิวาวิสังวาสัทงวากรรมติตุวตังจิตตัง สัสมาทิยติโมคาวานโนเวปัสสิทติอสามุลโหการังกโรติอุ ซาลิงอาปาิวิชันตัวพัมมารกุปโคโหติเมตายาพิกเวเจโตวิมุติยาอาเสวิตายาทวิตายาพาหุลิกตายาญาณิกตายาวาทุกกตายาอนุติตายาปริติตายาสุสัมะ ลัทธายิเมเอกาสานิสังสาปติกังาติธรรมวจจะพะคาวะอาตมนาเทภิกขุพะคาวะโตภาสิตาภินันทุนติยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ตุเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมะธาเนปภวัตตุปูชิตาโสทิงกโรุเตทวิหารมันจะเรเทราชามาชาณวากาจพิกขโวสาลามิกาทานปติอุปัสสกา ามาจะเทสานิขามาจะอิสระสปานาูตาสุขิตาภวันตุเตชาราผูชาเยปิจันทสัมภวาสังเสทชาตาอ่าววปปาทิคานิยานิกังธรรมวาลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขะสกโรตุสังขยังทาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมัทธาจะปุฆาราสังโฆตุสมาโควะอัตถายาจิตายาจัตอาเมรักขะตุสัตธรมโมสัพเพปิธรรมจาริโน วัวิงสัมตาบุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเตปัสสนนาหนตุสักเทปิปานิโนพุทธสาสเนสัมตาธารปเวชนโตกาเลเทโวปวสสตุ วุทธิภาวะยาสตานังสมิหังเนตุเมทานิมมาตาบิตาจะอัตะระคังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนราชาโนปะชังลักขันตุสัพะทา สาเทสาตาสัทั้ทงหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหโหตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปช,ชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียน,ยนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขทีอาตตานังปริหารันตัวจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทางหลายที่ท่านได้ทุกขอให้พ้นจากทุกท่านทางหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสพเพสัตตาสาัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาราผูชาที่เกิดเป็นอันทาชาที่เกิดเป็นสังเสทาชาที่เกิดเป็นโอปาปาติกาจงมารับเอากุศลผลลาบุญ ให้ทวนทั่วทุกตัวสัตว์เถินยะทาวะนิวะหาปุลาปะนิปุเลติสาคลังเอวะเมวะอิโตจินังเปตนางอุปกาปติอิจิตังปัจิตังตุมหังขิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเลนุสังคปาจันโทปนะละโสยทาถะมณิโชติละโสยทถา สพิโยวิวันชนตุสัพพโโกวินาสตุมาเตภววันตารายสุขีธีขาโกภวะอภิวัฒนสิเรสาเนจังวทาปายยโนจตั้ हा